ร้อยหนึ่ง
อืม
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
สามสิบบาท
อ่ามีสามมีมีผักด้านหน้านี่ขายประจำเลยนะตรงเนี้ย
จำจ้า
ปลาช่อนนะขอชมหน่อยนะ อันนี้ร้อยยี่สิบบาทตัวใหญ่บาท อันนี้ครับผมแปดสิบห้าอันนี้ก็ร้อยยี่สิบห้านะครับปลาช่อน ประมาณนี้ครับผมนี่มาอัปเดตให้ประจำปลาโหลดเนาะร้อยแปดสิบบาท ตัวใหญ่มาสองร้อยเลยนะเป็นกิโลเลยนะตัวไซส์ใหญ่มากเลย นี่แล้วปลาดุกเจ็ดสิบบาทอืม อันนู้นแปดสิบห้าบาท
ตัวเล็กค่ะแปด
แบบแร่
ธรรมดาจ้ะไม่ได้
แร่ธรรมดาอันนู้นไร้ก้างเนาะไร้ก้างก็จะให้ได้ครับผมมีมีทั่วประเทศส่งทั่วประเทศเลยครับ มีทุกอย่างเนาะปลาเค็มปลาแดดเดียวขายโลนึงก็ขายนะเป็นราคาปลีกราคาส่งนี่แหละราคาก็ต้องถาม <laughs> ใครสนใจก็โทรมาประมาณกี่กิโลเนี่ยถุงละกี่กิโลห้าโลหรือสิบโล
ห้าโล
ปลาตัวกลมนี่แหละเอามาแล่ กลม
ดูคลิปลุงด้วย
สิบ ฮะ
มาดูคลิปลุงด้วย
อ๋อขอบคุณมาก เอฟ ซี ชอบดูปลาเหรอ อ่าโอเคขอบคุณมากนะ เอฟ ซี ตัวน้อยลุงน้อยครับผมไปนี่นะครับผม ปลาเค็มสาหลอดนะครับโรงเรียนหยุดวันนี้วันรัฐธรรมนูญเนาะนี่เลยนะ ครับลองส่งวันนี้สั่งวันนี้พรุ่งนี้ถึงแล้วเหรอ
ก็ร้านสาหลอดปลาเค็มครับอยู่ตลาดทรัพย์ทวีอ่างทองครับผม
อ่า อ่าเปิดทุกวันไหมพี่
เปิดทุกวันครับผมตีสี่ถึงสี่โมงเช้าครับผม
อ่ะ อ่ะโทรได้เลยตลอดเลยเนาะโลละสี่สิบบาทเนาะ
ครับผม
ปกติขายโลละสามห้าค่ะ วันนี้เลยขายสี่สิบ
อ่า นี่ครับผมปลาจระเม็ดน้ำจืดนะนี่จ้ะแล้วก็ปลาสวายแบบไม่ใส่สีเนาะไปส่งที่รถแบบนี้เลยนะนี่เอกลักษณ์ของอ่างทองแล้วนะเป็นรถสเล็ก อ่าทุกวันนะครับปีกและส่งเบอร์โทรตามนี้สวยนะทำทำสวยแล้วก็แพ็คสวย อร่อยครับผมขายอันนี้ก็จะเป็นแบบโลโก้ของอ่าเจ๊พึ่งนะนี่เบอร์โทรครับอันนี้ยังมีก้างอยู่แบบมันมีอีกแบบนึงแบบไร้ก้างก็จะตัวก็ประมาณสามนิ้วสี่นิ้วนะครับผมนะนี่จ้ะกินสามสิบห้าบาท อ่าอันปลาสวายก็ปลาเจ้าก็มีอ่ะปลาเจ้าก็มีปลาเจ้า อันนั้นก็ร้อยหกสิบบาทนี่ ขายมานานกว่ายี่สิบปีแล้วนะนี่เบอร์โทรครับนี่ยังไม่ได้ตากแห้งนะครับเป็นปลาแช่เกลือครับแบบนี้ครับผม นี่นะปลาปลาร้าไม่เค็มก็มีร้อยห้าสิบบาทยิ่งใหญ่ไปอีกนู่นตัวใหญ่มาก ใหญ่เลยนี่ไซส์ใหญ่เท่านี่แหละครับฝ่ามือนี่โคตรใหญ่เลยครับร้อยแปดสิบห้าบาทนี่ ปลาแดดเดียวครับผมอ่าอันนี้ปลาจีนหลายไซส์หลายขนาดตัวละหกโลละหกสิบบาทประมาณนี้นี่นะครับผมขออนุญาตนะเจ๊นะจากมาแนะนำให้ร้านแววนะรถนานะโอ้ย
รถนา
อันนี้นาเนาะ
ใช่
อันนี้ปลาโหลดเลี้ยงก็จะตัวมันคนละอย่างกัน ยำเนาะ โอ้ปลาดุกก็มีอันนู้นสามสิบบาท เป็นปลาสวายสามสิบบาท นะ อันนี้มันมันสดอยู่นะครับคือเข้ามาจาก มาถ้ามาประมาณปีสองนี้จะสดอ่าบิ๊กอุยเป็นตัวเอฟเลยใหญ่ไซส์ใหญ่เนาะประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวดูปลาเนี่ยไปกินหน่อยอ่ะเดี๋ยวพี่